5. ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ความสงบระงับของกายและจิต เมื่อปีติคลี่คลาย กายและจิตย่อมอ่อนโยน เบา สงบ ความสงบนี้มิใช่การกดข่ม แต่เป็นความสงบจากการคลายความปรุงแต่ง 6. สมาธิสัมโพชฌงค์ จิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง คือความตั้งมั่นของจิตที่ไม่ฟุ้ง ไม่สัดส่าย พร้อมต่อการเห็นความจริง สมาธิในโพชฌงค์มิใช่เพื่อหลบหนีโลก แต่เพื่อให้ปัญญาทำงานได้ชัดเจน 7. อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ความวางเฉยด้วยปัญญา อุเบกขานี้มิใช่ความเฉยชา แต่คือจิตที่ไม่เอนเอียงด้วยรักหรือชัง เห็นสภาวะเกิดดับตามเหตุปัจจัย เป็นจุดที่จิตไม่เข้าไปแบกทุกข์ แม้ทุกข์ยังปรากฏ แก่นแท้ของโพชฌงค์7 โพชฌงค์7มิใช่ขั้นตอนตายตัว แต่เป็นธรรมที่เกื้อหนุนกันและเจริญพร้อมกันตามเหตุ เมื่อโพชฌงค์7เจริญเต็มที่ ผลที่เกิดขึ้นคือ วิชชา ความรู้แจ้ง วิมุตติ ความหลุดพ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า โพชฌงค์7เมื่อเจริญแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อพระนิพพาน